โอ้โห Beijing พาเที่ยว one day trip เดินชิลริมน้ำที่เทียนจิน วิวสวยๆที่เห็นอยู่นี้คือเมืองเทียนจินประเทศจีนเองค่ะ เมืองนี้อยู่ใกล้กรุงปักกิ่งนิดเดียวเองนะคะ แค่นั่งรถไฟความเร็วสูงมาครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ออกมาจากสถานีรถไฟก็จะได้เจอวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าไห่เหอ ซึ่งก็เป็นแม่น้ำสายหลักของเทียนจินนั่นเองค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นอาคารสวยๆสไตล์ยุโรป ไม่ว่าจะเดินเล่น ขี่จักรยาน หรือนั่งเรือชมวิว ก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ และช่วงเวลาที่แนะนำให้มาเดินเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นๆค่ะ ก่อนพระอาทิตย์ตกนะคะ เพราะเราจะได้ดูทั้งวิวฟ้าสว่าง แล้วก็ตอนฟ้ามืดที่เขาเปิดไฟเลยค่ะ เดินลัดเลาะริมน้ำไปอีกไม่ไกลนะคะ เราก็จะได้เจอกับ tianjineye ค่ะ ซึ่งเป็นชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ที่อยู่กลางแม่น้ำไห่เหอ